โอเคค่ะ หลังจากการที่เราออกกำลังกายเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ เราก็จะมา คูลดาวน์ ยืดเส้นยืดสาย เพื่อลด อาการปวดเมื่อยหลังจากการออกกำลังกาย ให้เส้นสายไม่ยึดแล้วแล้วก็ไม่ปวดเมื่อย นะตอนที่ตอนเช้านะคะ และก่อนออกกำลังกายเราก็ต้องวอร์มอัพก่อน เพื่อ ให้ร่างกายของเราเตรียมความพร้อม ไปกันเลย คูลดาวน์ยาวๆไปค่ะ พอคูลดาวน์เสร็จนะคะ เราก็จะพักร่างกายของเราเตรียมความพร้อม ด้วยการทานโปรตีน เพื่อเติมร่างกายให้โปรตีนเข้าไปซ่อมแซมร่างกายของเรานะคะ ลดอาการบาดเจ็บ สร้างมวลกล้ามเนื้อ ให้กล้ามเนื้อของเราแข็งแรง
ต้องการโปรตีนอย่างมากๆ บอกเลย ว่าอร่อยมาก โปรตีนเวย์ รสช็อกโกแลตค่ะ มีสารอาหารครบ โปรตีนสามสิบกรัมให้โปรตีนสามสิบกรัมซองนี้ เราเลยต้องเราเลยชอบกิน เพราะเขาให้โปรตีนเยอะ ตามจริงโปรตีนหาที่ไหนก็ได้แต่ว่าต้องเลือกดูเลือกสรรว่าเขาให้คุณค่าสารอาหารครบหรือเปล่า เพราะถ้าเรากินแต่โปรตีนที่ไม่ได้สารอาหารครบก็ไม่มี คุณค่าเหมือนกันกินโปรตีนแล้วเราต้องมีสารอาหารที่ครบถ้วน แต่โปรตีนตัวนี้นะคะคือเขาให้สารอาหารที่ครบถ้วนเราเลยชอบชอบทาน เพื่อสร้างมวลกล้ามเนื้อแล้วก็ดูดซึมง่ายเข้าไปสู่ร่างกายเราเร็ว ละลายดูดซึมง่ายสำคัญสุดร่างกายนำไปใช้ได้เร็วที่สุดคือ สุดยอดของโปรตีนค่ะ กล้ามเนื้อมาแล้ว แข็งแรงแข็งแรง ทานอาหารให้เป็นยาดีกว่าทานยาแทนอาหารนะคะ สวัสดีค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะ กดติดตามด้วยค่ะ บ๊ายบาย